สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับอีหล่าอุ๋งอิ๋ง แล้วก็แฟนคลับน้องฮักแพง แฟนคลับน้องมานะ ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ มาทักทายกันช่วงบ่ายๆ พี่น้องกับหนุ่มภูลังกา channel พี่น้อง คลิปนี้ก็สิบ่เว้าหลายอย่าห่างพี่น้อง สิพาพี่พาน้องไปชมบรรยากาศความปังของสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะพี่น้องเนาะ หลังจากคลิปที่แล้วเบิ่งของความปังของน้องมานะไปแล้ว คลิปนั้นก็ได้ คลิปนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาชมความปังว่าผู้ใดปังแน่สำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์ คืนแสดงอยู่อำนาจเจริญเนาะพี่น้องเนาะ อำเภอพนาบ่พี่น้อง อำนาจเจริญ มื้อนี้ก็รู้สึกว่าจะหยุดไป 2-3 มื้อพุ้นน่ะ มีงานอีกเทื่อหนึ่งอยู่วันที่ 18 พี่น้อง หยุดหลายช่วงนี้สาวน้อยลำเพลินโชว์ก็ได้ แถวอุบลก็ยกเลิกไปรู้สึกว่าจะสองสามงานเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าด้วยเหตุผลหยังเพิ่นคือยกเลิกหลายแต่ผู้ช่วงนี้สาวน้อยลำเพลินโชว์ก็บ่รู้ว่าเกิดหยังขึ้นคือกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็ให้กำลังใจกันคือเก่าพี่น้อง บ่นำหมอลำใหม่ปีแรกก็อาจสิมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่เว้าหลายอย่าห่างพี่น้อง ว่าสิพาพี่พาน้องไปชมคลิปสั้นๆ ก็ขออนุญาตคลิปจากช่องนันทพงศ์เด้อพี่น้องเนาะ ลำเพลิน Official มาสู่พี่น้องชมจักหน่อยพี่น้อง สำหรับความปังความดัง และผู้ใดหมานแหน่สำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์คืนนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาบ่เว้าหลายอย่าห่างพี่น้องไปชมคลิปพร้อมๆกันเลย ไปเลย
เก่านะครับ พระเอกเขมกมลชัยนี่หมานสุดๆเลยครับมื้อนี้ โอ้โห มาลัยเรือนหมื่นครับ หมื่นกว่า 20,000 กว่าพี่น้องมื้อนี้ นานๆมาครั้งหนึ่งครับ บรรยากาศหลังเต้ยลาพี่น้อง เขมกมลชัย พระเอกก้อง พระเอกสกาย มื้อนี้มาเล่นที่บ้านเพิ่นนะ เป็นจั่งใด งานรถแห่นี่หลายบ่ หลาย ไม่ได้เจอกันปีกว่านะฮะ ปีกว่าแล้วเนี่ย ฮึบ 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 ว่าละ พระเอกเขมกมลชัยนะ เสียงเป้งนะฮะ โอ้ ซ้อนออนซ้อน ครับ พระเอกพัฒนาชัยวันนี้ก็มาเล่นเฮือน มาเล่นเฮือนเจ้าของครับ เอาบักพร้าวมาขายสวนเจ้าของ
เป็นหมอลำ
นะฮะ วิรภูลหมานครับวันนี้ พระเอกหน่อย พระเอกใหญ่เฮานะครับ เก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้อง โอ้ย หมู่บ้านนี่หนหวยขนาด คลื่นโทรศัพท์ไม่มีเลยครับ เมื่อวานนี้มาถึง กว่าจะได้โพสต์ กว่าจะได้ถ่ายคลิปลงกับโพสต์ให้พี่น้องเฮาเบิ่งบ่ได้ เมื่อวานพี่น้องหนหวยขนาด มาเล่นอยู่ในป่าอีหลีครับ วัดป่า เป็นวัดป่าแม่นบ่มื้อนี้ วัดป่าธรรมสถานอิหยังก็ไอ้
คือครับ อำเภอพนาแห่งครับพ่อ
พนา อำเภอพนะ พนาหรือพนะ
พนา
อำเภอพนะนะฮะ อำเภอพนานะครับ โอ้ย มื้อนี้พระเอกนางเอก ผู้หมานกับหมานคือเก่านะครับ พระเอกฟอส พระเอกคำแคนก็คือเก่านะครับ หมาน นางเอกสวยกับหมานคือเก่านะฮะ ฮะ ที่ล่ะ เอกฟอส กิตชัยนะครับ เป็นผู้พระเอกศูนย์หน้าของเรา นางยักษ์กับหมานนะครับมื้อนี้ นางยักษ์ <laughs> เออ อย่าไปไล่ยักษ์นำกันแม่ล่ะเนาะ
โอ้ย
เออ
ลูกชายกับสั่งหนี
นางฮักแพงก็หมานเหมือนเดิมนะครับ เฮ้ย วันนี้เป็นดาวใหญ่นะครับ เป็นดาวใหญ่อีหล่ามื้อนี้
เป็นลูกสาวของ
กลับร้อยเอ็ดแม่นบ่มื้อนี้ กลับร้อยเอ็ดติมื้อนี้ ไป <laughs> ลูกสาวหล่าก็บ่เว้านำ เอา พระเอกฟอส กิตชัยนะครับ แสดงว่ามื้อนี้ก็กลับบ้านเท่านั้น ใกล้บ้านแม่นบ่
กลับขอนแก่นครับพ่อ
เอากลับขอนแก่นบ่
เพราะว่าเขามีงานที่หนองคายครับผม
อ๋อ นึกว่าสิกลับบ้าน เพราะว่ามันพัก 2 มื้อแม่นบ่ เขาพัก 2 มื้อเนาะ
ไปแวะแล้วครับ
อ๋อ ไปแวะมาแล้ว ครับ
ไปไพ่บ่
เอาวันนี้
มันสูงกว่าค่ะ
นางยักษ์นี่หน่วยสุกหลายขนาดเลยมัน นางยักษ์ก็หน่วยสุก พระเอกฟอสก็หน่วยสุก นางเอกน้อยก็หน่วยสุก
หาเงินไปเลี้ยงหมาน้อยค่ะ
ฮะ
หาเงินไปเลี้ยงหมาน้อย หามื้อ
คันมื้อใดมันกินโป่งก็จับกินโลดยักษ์ จับมากิน อิหยัง อิหยังก่อน
จ้างต่อละ จ้างเสียงวิหค
จ้างต่อ จ้างเสียงวิหค ปีหน้าเสียงวิหคมาแทนเฮาหม่องนี้ เพิ่นจ้างไว้แล้ว
แม่นเพิ่นจ้างไว้ก่อน
แม่นเพิ่นจ้างไว้ก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
เป็นจั่งใดพี่น้อง เห็นความปังของสาวน้อยลำเพลินโชว์แต่ละคนละ โอ้โห สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ย บ่ว่าจะเป็นเข้ม กมลชัยนะพี่น้อง พี่ใหญ่เพิ่นก็มาขึ้นลำเพลินโชว์เมื่อคืนนี้ก็ได้ อายะคือเก่าพี่น้องเอ้ย สำหรับเข้ม กมลชัยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ทั้งน้องสกาย น้องก้อง น้องคำแคน พระเอกคำแคน แล้วก็พระเอกฟอร์ด ล่ะหัวหน้าท็อป ล่ะรู้สึกจะเป็นน้องหมิวกะหมาน น้องฮักแพงกะหมานพี่น้อง เมื่อคืนนี้ โอ้ เห็นแล้วก็ดีใจนำ FC เพิ่นให้กำลังใจหลายพี่น้อง มีแต่คนมันหมานเมื่อคืนนี่ก็ได้ ขนาดได้งานออกงานหยุดๆ แหน่แล้วพี่น้องนะ ก็ถือว่าปังทุกคนอยู่พี่น้อง เพิ่นก็ให้กำลังใจหลายอยู่ FC เพิ่นก็ซัพพอร์ตหลายเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์เมื่อคืนนี้ก็ได้หมานสุคนอยู่ดอกพี่น้อง ดีใจนำเพิ่นน้องๆ นุ่งๆ ก็ได้ เอา ท้ายคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตาม ที่มาชมคลิปเป็นหนุ่มภูลังกา แล้วก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปให้กำลังใจหนุ่มภูลังกา ก็มื้อแลงนี่ก็ขอให้ปังๆ มันหมานเด้อ 4 โมงแลงมื้อแลงนี่ก็ได้ ให้มันหมานสุผู้สุคน ผู้ใดโชคดีก็คอมเมนต์มาเนี่ย บอกแนวนี้เด้อ มื้อแลงพี่น้องเอ้ย เอา คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สวัสดีครับ